สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้านะคะแต่งหน้านะคะแต่งหน้านะคะก็คือหน้านะคะแต่งหน้านะคะแล้วก็ก่อนอื่นนะคะเราจะนะคะรูปผมก่อนนะคะช่วงนี้ นี่นะคะรูปขึ้นเลยนะคะรูปขึ้นเลย You have your makeup on your face now. You have to go you can but the first step have to brush on hair. So easy and very nice นะคะ And my face ตาดำตาเราก็จะตาดำนิดนึงนะคะ So you look in the girl you can see. Because I told you before, so this will not be it's going to go right.
I'm getting
เดี๋ยวดาจะนะคะเก็บดาสเต็ปไม่ให้เกิน15 นาทีนะคะถ้า15 นาทีเราจะตัดก่อน15 นาทีนะคะเราจะตัดเก็บตามสเต็ปเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ดาไม่ทาอะไรนะคะอาบน้ำแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะทากับครีมของเรา ใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราทำตามทาครีมนะคะเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าคลิปมันจะนานมากเพราะเราทาค่อนข้างละเอียดบางมาก นี่ แล้วก็ตัวที่สอง ใช้ตัวนี้ค่ะ เราจะใช้ตามไม่ได้เราใช้เครื่องนี้ คือจะใช้มือที่ของนี้มันสีสีอะไรนะคะ แล้วก็นี้หาที่อยู่ที่ของที่ของที่เป็นมือที่ของมือที่ คือสามารถที่จะใช้ได้สามารถใช้ของที่ของที่เป็นตรงนี้ได้นะคะแต่ที่เราใช้บำรุงผิวหน้าแล้วก็น่าจะเร็วกว่า ตอนนี้เราติดคือสิ่ง อันนี้ที่ทำผิวทำผิว แต่คือที่สี นะคะ จะทาครีมเข้าที่นะคะ ที่สุดแล้วค่ะ เราจะทำตรงนี้ก็แป๊บนึงแล้วก็โอเคนะคะ ที่นี่ ที่ มีค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดาก็ใช้ตัว foundation เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราจะผสมตรงนี้ได้จะใช้แค่ตัวนี้นะคะ คอยดูว่าดาจะทำยังไง ดานะคะ ก็คือ ดาทำได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดาจะผสมนิดเดียวนะคะ นิดเดียว มันอาจจะเข้มนิดนึงนะคะ อาจจะเข้มนิดนึง นี่นะคะ ตามนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วดาก็จะใช้
I want
ตัวนี้นะคะ spoon ตัวนี้นะคะ แตะเข้าไป Careful Ava.
I wanna see.
เนี่ยดาจะออกทั้งหมดเลย แล้วก็จะแตะเข้าไป อาจจะเข้มหน่อยนึงนะคะ อาจจะเข้มหน่อยนึง แล้วก็จะเอาไปทุกจุดนะคะ ทาทุกจุด ทาทุกจุดนะคะ ก็จะเห็นได้ชัด ผิวดาค่อนข้างจะ ขาวนิดนึงนะคะ เนียนนิดนึง เพราะว่าการที่อยู่ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่มีฝน Careful, okay? I don't want you to destroy everything over there.
Yeah, mommy,
เพราะว่าที่นี่เป็นประเทศที่หนาวนะคะ หนาวเย็น ไม่ว่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์ก็ร้อนได้ไม่นานนะคะ ร้อนได้ไม่นาน จะเห็นไหมคะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วย นี่นะคะ ประมาณนี้ อย่าลืมคอนะคะ ทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมคอตัวเอง เดี๋ยวเอาขาลงดีกว่า อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ เสร็จนะคะ ดาจะใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ L'Oreal Too Much Super Blending Perfecting Powder Perfecting Powder ตัวนี้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ มองแบบไม่เห็น ดาจะใช้ตัวนี้นะคะ ปัดให้ทั่ว นะคะ ตอนนี้ยังเชิงจะมันอยู่นะคะ แต่ใช้ตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะหันหน้าแบบนี้นะ แทนที่จะนอน น้อง Ava นอนกับพื้น ดาก็จะ blend นะ blend ให้ทั่ว ทั่วหน้า คือดาไม่ต้องการให้หน้ามันนะคะ เราจะซับแป้งตลอดเวลา แต่ว่าตัวนี้นะคะ จะช่วยนะคะ ทำให้หน้าเรานะคะ ซับความมันได้มากขึ้น นี่ค่ะ กี่นาที 12 เนี่ยค่ะ โอเค แต่งหน้าแล้วนะคะ คือใช้ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องบอกนะคะ คือก่อนหน้านี้คือดาไม่อยากให้เกิน 15 นาทีนะคะ เมื่อกี้การค่อนข้างยาวค่อนข้างมาก นี่คือการนะคะ ใช้ foundation นะคะ เซตนะคะ เซตที่ 2 ที่ 3 แล้วนะคะ ก็ เนี่ยทำไปเลย ก็เป็นแบบ please careful ต้องอยู่ face hot ต้องระวังนะคะ กับเด็กเนี่ย คือกลัวหน้าเขาจะมีผื่นขึ้นได้นะคะ ต้องระวังผู้ใหญ่ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เสร็จ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดาจะไปที่คิ้ว ที่คิ้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ที่คิ้วนะคะ ดาจะใช้ตัวนี้นะคะ ฝากซื้อ เพื่อนซื้อที่เมืองไทยนะ
Mommy, I got too small.
โอเดีย เราจะเขียนคิ้วก่อนนะ แบบคิ้วของดาเนี่ยเข้มอยู่แล้วนะคะ แต่ดาคือจะเขียนให้เด่นมากขึ้นนะคะ คือไม่มีอะไรมากนะคะ ว่าคิ้วของดาเด่นแล้วนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ที่นี่กลางคืนแล้วนะคะ ไฟก็ไม่ค่อยชัด ประมาณนี้ คิ้วดาเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ดูแล้ว Yes.
Mommy.
Yeah. What happened?
Somebody is sleeping.
โอเค เดี๋ยวจะซ้ำอีกทีนะ นี่คือคิ้วนะ ต่อไปนะ นี่นะ ต่อไปนะคะ จะทาที่ตา ตา จะใช้พู่กันตัวนี้นะคะ เนี่ย จะเป็นตัวนี้เลย จะใช้สีตัวนี้เลยนะคะ ขาวครีม อาจจะมองไม่เห็นนะ โอเดีย เฮ้ย โอเดีย don't do that that's wrong เนี่ย ตาขึ้นครึ่งหนึ่งนะคะขึ้นแล้วก็เน้นตรงนี้นะเน้นตรงนี้ค่ะใต้คิ้วนะคะเน้นไปเลยเนี่ยใต้คิ้ว เนี่ยประมาณนี้ ดาเรียนจบหลักสูตรนะคะทำผมนะคะ college นะคะคือเป็น level 3 นะ Ava ก็สิไม่รู้เป็นไรนะ Oh dear, that's really bad. No, don't do anything, okay?
Mom, Tyson hurt me.
Really?
Yes.
Don't eat so Tyson don't hurt anyone like that.
No, because
Really?
Yes.
นี่นะคะเน้นตรง นี้
And the other the is chef.
นี่นะคะเน้นนะคะตอนกลางคืนอย่างนี้นะคะที่จะเห็นต้องก็คือเน้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะทำอีกทีนะเดี๋ยวเราจะซ้ำอีกทีเรียบร้อยแล้วตรงนี้แล้วก็เราใช้ตัวนี้นะคะตรงนี้นะคะจะเห็นไหม
No.
ส้มน้ำตาลนะส้มน้ำตาลเนี่ยส้มน้ำตาลแล้วก็จะครึ่งนึงเลยนะคะประมาณนี้ครึ่งนึงเลยนะคะครึ่งนึงส้มน้ำตาลครึ่งนึงเลยครึ่งโอเคประมาณนี้นะประมาณนี้ครึ่งนึงหลังจากนั้นนะคะเราใช้ จะได้ซ้ำอีกทีนะ เราจะใช้นะคะตัวนี้ ลายนะตรงนี้ขีดเข้าไป จะไม่เห็นนะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวอีกตัวนึงนะ ขีดเข้าไปนี่ประมาณนี้แล้วก็ได้ตามนี้ เนี่ย นะประมาณนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะตรงนี้
Mommy, what is this?
ไว้
What is this, Mom?
แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะแค่ตัวเองมาที่ คิดว่าเป็น for me I don't want to get her okay, this is for adults, okay? Not children. Yeah, because for adults, okay? นี่นะคะประมาณนี้ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะกล้อง คงจะไม่ชัดนะคะกล้องจะไม่ชัด ประมาณนี้ค่ะ ข้างนี้เพราะว่า
Mom, Mommy,
นะคะเพราะว่าที่เราเขียนตรงนี้นะคะแล้วก็จะออกมาตรงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงนะแต่ประมาณนี้กำลังดีแล้วก็เดี๋ยวมาซ้ำตรงข้างหน้านี้นะคะให้เห็นนะคะแล้วนะคะแมคคาร่าตรงนี้นะคะแมคคาร่าตรงนี้ เนี่ยใช้ตรงนี้นะเขียนเข้าไปเราจะไม่ใช้ นะคะขนตาปลอมเพิ่มนะเพราะว่าขนตาหายาวอยู่แล้วแต่เราใช้สีพิเศษเนี่ยไม่ใส่ใส่ก็จะดีขึ้นนะใส่ก็จะดีขึ้น แต่นี่คือวิธีง่ายนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแมคคาร่าหรือใครที่ว่าไม่ได้ใส่ขนตานะนี่จะซ้ำด้วยตัวนี้นะคะแล้วก็เวลาจะซ้ำที่แมคคาร่านะคะเราไปซ้ำที่ นะ คิ้วด้วยนะเพื่อให้คิ้วเข้มมากขึ้นโอเค โอเค โอเค ตอนนี้ก็9 นาทีนะเดี๋ยวเราจะเน้นตรงนี้นิดนึงโอเคต้องออกค่ะ เนี่ยแก้ฟูเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะสีทองนะคะตาเกียร์นะคะตรงนี้นะคะ ตาเกียร์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ค่ะขึ้นมาตรงนี้สีทองเนี่ยจะเป็นสีที่เข้ากับผิวของเรามากที่สุดเพราะว่าจะเป็นผิวสีดำแดงนะหรือสีแทนนั่นเองเนี่ยเราก็ไม่เห็นมากนะเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีเดี๋ยวเราจะทำดู ที่นี่อาจจะมาไม่เกิน15 นาทีเหมือนครั้งที่แล้วนะเดี๋ยวเราจะอันนี้ให้ดูนะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะตาไม่เข้มนะดูแล้วนะคะแต่ว่าในความชัดเนี่ย สามารถเห็นได้นะ เนี่ยทาได้เลยนะย้ำตรงนี้เนี่ย ย้ำเข้าไปเลยนะย้ำเข้าไป นะ เดี๋ยวได้จะย้ำอีกทีโอเคเสร็จเราจะใช้ตัวนี้นะคะเนี่ย คล้ายๆสีครีมนะสีครีมเราจะเน้นตรงนี้นะจะเห็นชัด แค่โฟแค่มาแค่ ตรงนี้นะ แล้วก็จะเน้นตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปทีนึงจะดัดเน้นช่วงนี้นี่นะ ทาเลยนี่ค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็
Mommy, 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 mommy,
เน้นตรงนี้
mommy, look at me,
โอ้ยโอเคโอเคนะปัดไปเลยนะสุดยอดเต็มที่แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
See you.
เดี๋ยวไม่ให้ดูเดี๋ยวไม่ให้ดูไม่ตลกนะอย่างนี้นะแล้วก็ตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวเราก็มาเก็บทีนะคะ เพราะว่าสีนี้จะทำให้นะหน้าของเรานะสวยมากขึ้นนะโอเคหลังจากตรงนี้เสร็จนะ ไม่ได้ปิดโอเค โอเค โอเค มองไม่ดู มาเสร็จแล้วนะคะตัวนี้เสร็จนะเดี๋ยวเรามาเกลี่ยด้วยนะคะมาเกลี่ยด้วยนะคะตัวนี้นะคะสองตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่ห้องนี้นะคะที่ห้องนี้ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันนะนี่นะ นี่จะเห็นได้ชัด13 นาทีแล้วนะโอเคคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะเดี๋ยวเราต่อคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะก็มา มาต่อกันนะเนี่ยเราพูดถึงว่าเป็นสีนะตามนะที่ได้สองสีนะคือทานะแล้วก็จะมานะเฉพาะตรงนี้แล้วก็นี้นะที่เนินนะเนินแล้วก็จะเน้นมาช่วงนี้นะคะเน้นมาช่วงนี้ นี่นะเห็นไหมสว่าง เนี่ย ประมาณนี้ เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะว่าแสงก็คือตรงนี้ออกกลางคืนแล้วนะประมาณนี้เลยนะนะใช้ตรงนี้นะใช้ตรงนี้ค่ะหลังจากที่เราใช้นี่แล้วนะ ตรงนี้เสร็จนะตรงนี้เสร็จ เนี่ย เด่นเด่นแล้วเราจะซ้ำด้วยตรงนี้นะซ้ำด้วยตรงนี้ นะคะ นะซ้ำด้วยตรงนี้แล้วนะ เนี่ยใช้ตรงนี้สีชมพูนะจะใช้สองสีเลยนะจะใช้นะนะเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะให้ลูกเกดมาบ้างนั้นหน้าเดียวนะ ได้จบทำผมมาแล้วก็จะมีสูตรแต่งหน้าด้วยค่ะบอกด้วยค่ะผมเพราะฉะนั้นก็คือพื้นฐานของเราก็คือหน้าผมก็แต่งหน้าแล้วก็จะนะสามารถที่จะ มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์นะไอทีเอง ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะแต่ไม่ใช่นะบอกไปเลยไปดีนะแต่จะใช้นะว่าใช่ นะไป แต่ใช้ตรงนี้สีดีมากเนี่ย เป็นค่ะเดี๋ยวเราลองคิดอีกทีนึงนะตอนนี้คือว่าจะมองเห็นอะไรมากนะ ประมาณนี้ ประมาณเสียงที่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองทำมุกที่ตรงนี้ ได้ลองทำได้ได้ประมาณนี้ โอเคนี่ค่ะประมาณนี้นะจะบอกให้ดูถ้าอยากดูแบบไหน นะเราใช้ค่ะลิปนะลิปลิปนะคะลิปของยี่ห้อเดิมนะคือเขาไม่ได้ระบายผิวของเราเราเลยใช้นะแล้วก็ใช้มัน เนี่ย แล้วก็ใช้นะสีชมพูนะสีชมพูนี้ชมพูนี้นะ104ยี่ห้อเหมือนเดิมนะตัวนี้เราเดียว ทาไปเลยนะ อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ากลางคืนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แค่คุณพูดเคลียร์ please คุณเคลียร์ don't get her โอเค thank you ได้ใช้นะคะเบส464นะตรงนี้สามารถเห็นไหมคะตอนนี้464ตรงนี้ยี่ห้อเดิมนะยี่ห้อโอริโอ ถ้าใส่เสื้อสีแดงนะก็จะเน้นชมพูแดงนะชมพูแดง โอเคมาเสร็จนะ เราจะใช้สีนี้นะสีโปรนะ สีโปรนะ เน้นเข้าไปนะเน้นเข้าไป หน้าของดาเนี่ยไม่แดงนะจริงๆหน้าของดาไม่แดงแต่ว่าเพราะไฟไม่สว่างนะก็จะอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะ แค่ไปว่าได้เอาออกมา โอเคแล้วก็บีบผมนะ แล้วก็บีบผมประมาณนี้ นะเรามาอย่างนี้ว่า อาจจะมองเห็นนะเดี๋ยวเราทำคลิปต่อไป นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่หน้านะคะคลิปนี่ค่ะคลิปสุดท้ายนะคะนี่ค่ะ part 3นะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่หน้าเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาแต่งหน้าตอนกลางวันนะคะตอนคืนวันนี้โหสุดยอดมากคือเราสามารถนะคะออกไปดื่มได้อย่างนี้เลยค่ะไปพักได้ไปซื้อของนะสามารถใช้ได้นะ เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนลุคแล้วก็ดูดีด้วยนะดูดีนะแต่งหน้าแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ